สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งทางด้านยูทูบหลักกับทางเพจครับกระผมใจหนุ่มต้นคนบอกคนจ๋าครับพี่น้องขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ ภารกิจเก็บกู้ครับ <laughs> ฟอร์ดครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ของบริษัท ติดหล่มโอ้ ตายแล้วลงไปทำไมนี่ จะขึ้นได้ไหมเนี่ย อ๋อแมคโครมาแล้ว ก็ลึกอยู่นะครับตกของลงไปเลิกเติบ โอ้ เอาไงล่ะทีนี้ อันนี้เป็น Ford นะครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ ตอนแรกตรงนี้มัน อ่า เกรดเดอร์ติดครับแล้วก็รถไถมาดันเกรดเดอร์ขึ้น แต่ว่าพอมาดันแล้วก็ ติดหล่มเอง เอาไงโซ่ดึงบ่ ดึงเลยวะขึ้นขึ้นอยู่มั้งแค่นี้
น่าจะขึ้นดีกว่า
ไม่รู้ <laughs> นั่งลอง
ต้องลองต้องลอง
ต้องลองครับ หาที่ผูกดีๆ กลัวแต่ว่าโซ่มันก็ดีกว่าสลิงอยู่ สลิงถ้าขาดเนี่ยโอ้ยงานงอกครับ ก็ขุดดินออกไป เยอะแล้วนะครับ ขุดดินออกไปหลายแล้วล่ะ เดี๋ยวจะทำการ
ปังแจรถไถอยู่ไหน ปัง แจรถไถอยู่ไหนอยู่นี่ไปเร็ว
เอาเอากุญแจรถไป
เอา ไปตกนะ ผมหาไม่เจอนะ
โอ้
ขึ้นเหรอวะจ๊ะ
เอาเรื่อง ขึ้นช่วยดึงอ่ะแมคโครขับแมคโครเป็นเปล่า
เป็นอยู่ครับ
เป็นอยู่ก็
ลองดันผ่านก่อนก็ได้ ลองดันผ่านให้ก่อนก็ได้ โอ้ดันนะนะ ดันผ่าน
บอกว่าจะลองดันผ่านครับ ดันผ่านหน้าเอาลองเบิ้ง ฟอร์ดกระติดครับ เอาดันเลย เบาๆ ไม่ไป เหมือนหมาหลังมันยกไม่ได้อะ ของโซ่ดึงไปข้างหน้าเลยจับ ทำไมจะดึงหางเหรอ อันนี้ก็เอากำลังใจครับให้กำลังใจทีมงาน ติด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  แต่มองดูลักษณะแล้วไม่น่าจะยากเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าก็ยากเยอะเอาดินมันเละครับ ดึงเลยนะคล้องโซ่ดึงเลยนะ ไปคล้องโซ่เลย คล้องโซ่เลยแล้วก็ดึงมา ไม่เป็นไรหรอก
ต้องผม
ฮะ
วิ่นดีจังเลย
เอามันนิ่มอะ
นี่ขนาดจบตรงนั้นเที่ยวนึงนี่เลย
ทำการคลองโซ่ครับ
เนี่ยเนี่ยท้ายเนี่ย ยกดึงอ่ะมันจะหักแล้ว
กลัวมันจะหักเลย
หักเอาไหมด้วย
ไอ้ตรงตรงตรงฮะ ไอ้สลักอะสลักสลักผานเห็นไหม นะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวหาที่ก่อน ทำการลอยโซ่ครับ ถูกได้เปล่า เออมีไฟอยู่ เออมีแต่ขออยู่เดี๋ยวจัดไป อันนี้เป็นรถบริษัทนะครับ <laughs> รถบริษัทกิมลังเอา ไม่เลื่อนล็อก โอ้โห กดตัวเดินดึงดึงมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลย เออ ระวังเสาไฟนะข้างหลังอ่ะ เสาไฟนะข้างหลัง แจ๋ว เรียบร้อย <laughs> วิ่งลงไปทำไม <laughs> ติดครับเอาขึ้นเรียบร้อย ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว เก็บกู้เสร็จเรียบร้อยครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งฝากพี่น้องกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปคือเก่าด้วยพี่น้องเด้อนะครับมันโดนท้ายคลิปให้พี่น้องในเบิ่งเทื่อนึง <laughs> สำหรับภารกิจนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าครับโชคดีไม่ใช่พี่น้อง ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ